ช่วงนี้เราก็ฝึกเด็กๆทุกเช้านะครับนัดเครื่องบาสมาแต่ว่าเที่ยงนี้ก็เอาทำเป็ดมาซ่อมนะครับส่วนข้างนอกนี่ก็เป็นทีมต่างๆนะครับทีมเครื่องต่างๆที่เด็กๆมาซ้อมช่วงเที่ยงแปดสิบคนนะครับเป่าโชว์หน่อยลูก เป่าได้ถึงเสียงไหนแล้ว เลยอ่ะ เฮ้ยพอไปวัดไปวาได้ ไปเผา <laughs> โชว์สักปิดหนึ่ง เออ โอ้โหสุดยอด ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย นะวันนี้ยุ่งมากนะครับนะเช้าคุณหมูไม่ไม่มีสอนก็ปรากฏว่าได้ทำช่างเข้ามานะครับช่างเข้ามาแก้งานไฟเข้ามาทำไฟในโรงเรียนแล้วก็มีโครงการนู่นนี่นั่นที่เอกสารที่ต้องส่งเต็มไปหมดเลยวันจันทร์ เป็นงานด่วนทั้งนั้นเลยนะทำตั้งแต่เช้ามายังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับ งานยังไม่เสร็จเลย นะตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะกินที่ไหนด้วย <laughs> เพราะว่าต้องแก้งานอีกนะครับงานที่ทำนั่งทำมาตั้งแต่เช้าแหละเขาจะเขาเร่งจะเอาบ่ายโมง หมูก็เลยนะเร่งทำเอกสารให้เขานะครับ นะส่วนเด็กๆที่นัดไว้มาให้มาซ้อมดนตรีนี่ก็นั่งรอต่อไปนะครับตอนนี้ครูหมูยังไม่ว่างนะ นะช่วงนี้เราก็ฝึกเด็กๆทุกเช้านะครับนะก็มีเครื่องช่วงนี้นัดเครื่องบลัสมาใช่ไหมเครื่องบลัส นัดเครื่องบาสมาแต่ว่าเที่ยงนี้ก็เอาทำเป็ดมาซ่อมนะครับนะซ่อมทำเป็ดเพราะว่า เวลาที่เราซ้อมช่วงเช้าแล้วก็เห็น part ไหนที่ยังต้องปรับปรุงอะไรอีกเราก็จะนัดมา นัดให้เด็กๆมาช่วงเที่ยงนะ ซึ่งก็จริงๆแล้วช่วงเที่ยงก็มาทุกคนนะครับอยู่ข้างนอกกันเต็มไปหมดเลย นะส่วนทำเป็ดก็วันนี้ ลอยลอยแพทำเป็ดอีกแล้วนะคุณหมูนัดมาตอนเช้าเอ้ยนัดนัดมาตอนเที่ยงนะแต่ก็ไม่ได้สอนนะเพราะว่าต้องรีบแก้งานให้เขานะครับแล้วก็ ต้องรีบหาข้าวกินอีกด้วยเพราะว่าต้องมีสอนสอนช่วงบ่ายต่อนะครับนะเวลาที่เหลือครึ่งชั่วโมงคุณหมูต้องทำให้ได้ก็คือหนึ่งต้องแก้งานแล้วก็สองต้องหาข้าวกินให้ทัน <laughs> ส่วนข้างนอกนี่ก็เป็นทีมต่างๆนะครับ นะทีมเครื่องต่างๆที่เด็กๆมาซ้อมช่วงเที่ยง นะของเราทีมแปดสิบคนนะครับนะชุมนุมดุริยางค์หรือนักดนตรีใหม่ๆก็เป็นแปดสิบคน เป่าโชว์หน่อยลูก เป่าได้ถึงเสียงไหนแล้ว เลยอ่ะ เออได้เป่าเสียงนิ่งได้แล้ว อะไร เหรอ
ค่ะแล้วก็เป่าไม่ได้
เออเดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยวว่างก่อนค่อยมาทำให้ อันนี้ก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะสอง
โอ้ยต้องใช้เซนส์แล้ว
สองคนเลยค่ะ
เออ
เขาได้
เดี๋ยวว่างๆค่อยมาทำ เมโลเดียนก็มีปัญหาเยอะนะครับเมโลเดียนเริ่มเก่าแล้วบางตัวก็เป่าไม่ค่อยติด นะแล้วก็ อันนี้ก็จะไม่มีตัวอักษรตัวนี้เด็กใหม่จะไม่ต้องใช้นะครับตัวที่มันเป็นก็เรียกตัวสติกเกอร์แปะเนาะสติกเกอร์แปะโดเรมีแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเด็กเด็กใหม่ไม่มีนะเขาจะงงนะครับของเรามีทั้งทั้งเสียงมีชื่อของเสียงมัน แล้วก็มีตัวอักษรสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวอักษรตัวย่อไทย นะเราจะเรียกสั้นๆว่าการแปะโน้ตนะครับ เมโลเดียนตัวไหนที่ไม่มีแปะโน้ตเด็กๆก็จะเล่นไม่ได้ยังงงช่วงนี้ยังไม่ว่างทำให้เลย ส่วนทีม คลาริเนตมากี่คนเที่ยงนี้ ฮะ
ค่ะห้องเมโลเดียนเปิดไม่ออกค่ะ
ครบ ครบไหมลูก นี่ตอนนี้ก็ไม่รู้ฟ้องอะไรกันบ้างเต็มไปหมดเลยนะโอ้ยงงไปหมดแล้ว มาสี่คนเหรอ อ๋อมาสี่คนอันนี้เป็นทีมคลาริเนตนะครับ โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย ทำไมเราต้องทิ่มลงแบบนี้ทิ่มแบบนี้ได้ไหม โอ้โหเสียงยังกับนกแก้ว เออ เฮ้ยพอไปวัดไปวาได้ ไปเผา ไปเผาที่วัด เออเดี๋ยวไปดูทีมอื่นบ้าง อันนี้คนเก่านะคนเก่าก็จะง่ายหน่อยอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรลูก บาริโทนนะครับเครื่องบาริโทนฝนก็จะมาแล้วโอ้ยชุลมุนวุ่นวายไปหมดส่วนทีม ไหนทีมหนูอยู่ไหนอ่ะทีมหนูอ่ะ เหรอ ไม่ทีมหนูอ่ะหนูหนูจับเครื่องหนูเล่นเป่าอันโต้คนเดียวเหรอ ไม่มีไม่มีคนอื่น อ๋อพี่จิ๋วพี่จิ๋วพี่จิ๋วไม่มาใช่ไหม กลับไปแล้ว อันนี้ทีมทรอมโบนนะครับ ทีมทรอมโบนก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นตัวเก่าตัวเก่าสามคนแล้วก็ตัวใหม่อีกสองคนก็ให้ให้พี่เขาช่วยน้องสอนน้องไป นะครับ แล้วส่วนทีมที่ลำบากสุดก็จะเป็นทีมนี้ทีมไอ้ยูโฟเนียมนะครับ เพราะว่าเป็นเด็กใหม่หมดเลย นั่งนั่งใกล้ๆกันอย่าให้เครื่องมันกระทบกันนะลูกเดี๋ยวมันจะบุบ เออ อ๋อนู่นไงไอ้จิ๋วอยู่นู่นใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไหม ทำเป็ดอยู่ข้างใน ดูเอาดูเอาความชุลมุนวุ่นวาย <laughs> อ่า ส่วนทางนี้ก็เป็นเมโลเดียนนะครับทีมเมโลเดียน เป็นไงบ้างลูกเป่าได้บ้างยัง
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเสียงแหลมมาก
เออ โชว์หน่อยดาโชว์หน่อย โชว์สักปิ๊ดหนึ่ง เออ
ไม่พอเท่าไหร่อ่ะ
เอาเป่าเถอะ
ครูสอนเข้าใจมากเลยอ่ะ กดกดโด
เป่าตัวไหนก็ได้อยากได้ยินเสียง โอ้โหสุดยอด โอเค ป่ะได้เวลาแล้วไปเก็บกันก่อนป่ะลูกป่ะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาป่ะเก็บก่อนเร็วเดี๋ยวเย็นค่อยมาซ้อมใหม่ ไปเก็บเครื่องเร็วเดี๋ยวเย็นค่อยมาซ้อมใหม่
ครับมันโดดมันมันเหมือนมันกดไม่ได้อะครับ
เหรอ เออเดี๋ยวค่อยแก้
ขา
ครับ
ห้องเก็บเครื่องมันล็อกค่ะ
ครับ โอ้ อาไปเก็บเครื่องก่อนลูก นี่แหละครับความยากของการสอนดนตรี ใครคิดว่าเป็นครูแล้วสบายก็ ลองดูนะครับไม่ใช่แค่ หนูหนูต้องไปเข้าทางนู้นไปเข้าประตูนู้นน่ะเข้าประตูข้างบนเวทีน่ะมันจะมีไอ้ที่ไอ้ที่เอื้อมแขนเข้ามาเปิดกุญแจ เออไปหลายๆคนช่วยกัน นี่วันดีคืนดีมีคนล็อกประตูข้างในอีกเปิดไม่ได้อีก กุญแจก็ไม่มีกุญแจใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นไรนะใครมีวิธีช่วยแนะนำหน่อยนะครับไอ้ลูกบิดมันจะเสียเป็นประจำเอามาเปลี่ยนใหม่แล้วก็เสียแล้วก็พังเป็นประจำเลยไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วนะครับ นะห้องนี้เสียประจำ เป็นที่ฝนสาดหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้ฝนมันสาดมาได้นะครับ นั่นแหละจุกเข้าเข้าไปตรงนู้นนะเปิดประตูเหล็ก เปิดประตูเหล็กให้ได้ ไอ้จิ๋วไม่เห็นมาเป่าเลย มาเป่าป่ะ ได้มาเป่าแซกป่ะ เป่าไหมเป่าแล้วอ๋อเก็บแล้วใช่ไหมโอเค เอาไปเก็บเครื่องเก็บเครื่อง เออเอาข้าวก็จะกินงานก็จะแก้หอยก็จะเลี้ยง
ออกมาเอายาขอละ
โอ้ชีวิต เป็นไงเจษพอจะได้สักสองโน้ตไหมลูก พอนะ
ผู้หมูครับเมื่อกี้เสียงฟ้า
อับ
สวยสุดค่ะสวยสุดสวยสุดละ
เป่า เสียงมีกับเสียงปลาเป่าอันไหนเป่าก่อนครับ
เหรอ เสียงเสียงอะไรนะ
เสียงมีกับเสียงฟ้า
เสียงมีเป่าก่อนดิมีแล้วก็ไปฟา
ป่าวัยรุ่น
เออ ไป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  เออข้าวก็หิวเดี๋ยวไปแก้งานส่งเขาก่อนเอาเอาเฮ้ยอย่าให้โดนเฮ้ย
สวยสุดในวงละ
เออเออไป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 สวยที่อื่น เอาเก็บเครื่องแล้วเก็บเครื่อง เก็บเครื่องไปเรียนก่อน นี่ครับวิธีเก็บไอ้คลาริเนตเราเราจะไม่ให้ใส่กล่องนะเพราะว่ากล่องมันรูดซิปบ่อยๆแล้วก็เวลาที่เป่าเสร็จใหม่ๆมันจะอับนะครับถ้าเราใส่กล่องไป นะมันก็จะใส่ตะกร้า นะถอดใส่ตะกร้าไปเลยนะครับแล้วก็ จะเอามาใส่ในช่องในชั้นเนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะอยู่เป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับคลาริเนตปั๊มแบบนี้เนาะ อ่าไม่รู้มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับนะส่วน อ่าปัญหาของคลาริเนตที่เจอบ่อยๆก็คือก๊อกหลวมนะครับก๊อกหลวมใช้ไปได้ปีเดียวก็ต้องซ่อมแล้วคลาริเนตเป็นเครื่องที่เปราะมากๆนะสำออยทำคลาริเนต <laughs> นะครับ นะกว่าเด็กจะเป่าได้เครื่องพังไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เก็บเก็บเก้าอี้ให้ด้วยนะ อย่าลืมเช็ดก่อนก่อนที่จะเอาเข้าเข้าชั้นขึ้นราวหรือเข้ากล่องเช็ดให้เกลี้ยงเช็ดให้สะอาด โอเคประมาณนี้นะครับวันนี้เวลาน้อยอว่าจะเล่าให้ฟังเยอะๆก็ เดี๋ยวต้องรีบไปแก้งานส่งเขาแล้วก็กินข้าว อ้าวเหลืออีกยี่สิบนาที <laughs> แก้งานด้วยหาข้าวกินด้วยยี่สิบนาทีก่อนที่จะไปสอนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หมูเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ